In fear of drowning, as my heart keeps pounding, striking in the to hold on to what's left. Hold on to the strings of reality, bouncing up a hill of prosperity. Me by myself with a gleam in my eye, watching it all, watch by watching it die. It's so hard to see it all fall through, but it's too late, nothing left.
ครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการ SpeedRaceTruck ผมบกต่อนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับทุกสัปดาห์นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับ เมื่อพูดถึงบกต่อแล้วไม่ธรรมดาแน่นอนครับ สัปดาห์นี้ผมจะพาท่านมาพบกับกระบะอีกหนึ่งคันที่บอกว่าสวยอีกหนึ่งคันนะครับ จะเป็นรถอะไรยี่ห้ออะไรจากอู่ไหน เดี๋ยวตามผมมาดูกันเลยดีกว่าครับ
หนึ่งสองสามได้เลยอ่ะพร้อมสวัสดี
เอายัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนคนนี้เราคุ้นหน้ากันมาแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ นายโย โยนี่ช่วย แนะนำรถคันนี้หน่อย ผมดูแล้วมันสุดยอดมากเป็นดีแม็กดีแม็กตัวใหม่ล่าสุดใช่ไหมฮะ
ครับ
โยช่วยบอกเลยว่าคันนี้โยทำอะไรบ้างเริ่มจากภายนอกนี่ครับ
มีฝากระโปรงหน้า ล้อ ซี อี สิบเก้า
เดี๋ยวฝากระโปรงหน้านี่คือคาร์บอนไฟเบอร์
คาร์บอนไฟเบอร์ครับ
อืมคือสั่งทำพิเศษครับครู
จะรู้จัก
ไม่เหมือนใครเลยใช่ไหมสังเกตว่าไม่เหมือนใครกับฝาโปรงคันนี้
ไม่เหมือนใครครับ
แล้วก็ ภายนอกก็คือแค่ฝากระโปรงมาเดียว
ครับ ล้อ
ล้อเป็นล้อนี่ล้ออะไรครับ
ซี อี ยี่สิบแปดครับ
ขอบเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขอบสิบเก้า
สิบเก้านิ้ว
ครับ
โอ้โหกว้างกี่นิ้วครับเนี่ย
เก้าครึ่งสิบครึ่งครับ
เก้าครึ่งสิบครึ่ง ราคานี่ประมาณแสนกว่าบาทได้ไหม
รวมยางริมริมสองแสนครับ
ริมริมสองแสนกว่าบาทไอ้ล้อยางสองแสน โอ้แต่ยางนี่เป็นยางโลกอมากกำลังนิยมเลย
เอดีสิบแปดครับ
อืมโอเคเดี๋ยวโยช่วยพาเปิดห้องเครื่องผมดูหน่อยว่าคันนี้ทำอะไรบ้าง
ครับ เก็บทุกอย่างหมดครับ
โยแล้วเครื่องยนต์เนี่ยเริ่มจากอะไรเอาเริ่มจากภายในตัวเครื่องก่อนตัวเครื่องโยทำอะไรบ้างครับ
มีก้านซิ่ง
ก้านซิ่ง
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่นี่คือคว้าน
ฝา
ขยายไซส์ลูก
ขยายไซส์ครับ
อืมแล้วฝาสูบอะครับ
ฝาทำเต็มครับ
ทำเต็มนี่คือยังทำเต็มนี่มีอะไรไง
แยงสปริง
แยงคือแยงพอร์ตไอดีไอเสีย
แยงพอร์ตไอดีเสีย
สปริงวาล
สปริงวาล์ว
นี่คือสปริงวาลแต่ง
สปริงวาล์วแต่งครับ
แล้ว cam shaft มา
แคมชาร์ปเดิมอยู่ครับ
อ๋อคือสุดของโยนี่ไม่ค่อยจะเปลี่ยน cam เลยใช่ไหมใช้แคมเดิม
ไม่ครับส่วนมาก แคมเดิม
มันมันมันดีเหรอแคมเดิม
ก็ผมไล่แคมเดิมได้ครับ
อ๋อไล่แคมเดิมได้อืมเอาละหมดจากเครื่องยนต์แล้ว
ได้
เทอร์โบนี่เป็นเทอร์โบอะไรครับ
เทอร์โบอิสุสามพันครับ
ที่นิยมใช้ทั่วไป
ทั่วไปครับ
ที่เปลี่ยนใช้ทั่วไป
ครับ
อืมแล้วส่วนท่ออินเตอร์งานเนี้ย พาคุณโยทำที่ไหนอะ
จากโยออฟเลยครับ
โยออฟทำเอง
ครับ
ไม่นั่งเสียเวลาตัดน็อตเชื่อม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 เนี่ยฮะ
ครับ
ผมว่ามันสวยมากนะครับผมแล้วส่วนอินเตอร์คุณโยใช้แบบไหนฮะ
ใช้เกดดี้สามนิ้วครับ
เกดดี้หนาสามนิ้ว
สามนิ้ว
อืมก็คือเป็นพูดง่ายๆว่าจะเน้นของมียี่ห้อหมด
มียี่ห้อหมดเลยครับ
เอ้าระบบน้ำมันนะคุณโยเริ่มจากอะไรก่อนน้ำมันเนี่ย
เริ่มจาก ปั๊มติ๊ก
ปั๊มติ๊กนี่เป็นของอะไรอะ
ศูนย์สี่สี่สองตัวครับ
สองตัวติดตั้งอยู่ใต้ท้องรถ
ใต้ท้องครับ
อืมแล้วก็มา
Regulate เอ เค เอส
เอส เค เอส เบิกใหม่เหมือนกัน
เบิกใหม่ครับ
สายถักหมด
ทุกทุกจุดเลยครับ
ทุกจุด แล้วพวกปั๊มของมาเร็วรางของมาเร็วปรับแต่งไหมฮะ
ปรับแต่งหมดเลยครับ
ทางโยออฟหมดเลย
ทำเองหมดเลยครับ
อืมแล้วส่วนหัวฉีดนะครับ
ก็หาเองจากสำนักเลยครับ
หาเองเลยคือทุกอย่างมาที่โยออฟทีเดียวครบหมด
ครบหมดครับ
อืมแล้วปรับจูนเครื่องยนต์นี่ใช้กล่องอะไรครับทางโย
โฟสปีดครับ
แน่นอนต้องโฟร์สปีดเท่านั้น
ครับ
ใช้สองใบ
โฟสปีดสองใบครับ
คือคุมแรงดัน
คุมแรงดันกับยกหัวฉีด
หัวฉีดอืมใครจูนครับโย
ตั้มโปรสปีดครับ
อ๋อตั้มโฟร์สปีด ต่อมาก็มันแล้วส่วนระบบส่งกำลังนะเกียร์นี่ใช้เกียร์อะไรอะ
ตอนนี้เกียร์ใช้ของ วี จี เอส ครับ
วี จี เอส
อี ซู วี จี เอส
ตัวที่เป็นไฮแลนเดอร์อะไรป่ะ
Highlander ยกสูงครับ
อืมเอามาใส่ต้องแปลงไหม
แปลงครับ เบิกคลัตช์เบิกไฟวินใหม่
อืมแล้วคลัตช์นี่มันคลัตช์แบบไหนฮะ
คลัตช์ดูดของ วี จี เอส เลยครับ
โอ้โหเกียร์คลัตช์นี่ก็หลายหมื่นนะ
แปลงเสร็จเบ็ดเสร็จ รวมเกียร์เบิกใหม่ด้วยแสนพระบาทครับ
โอ้ยแสนกว่าบาท
คันนี้เกียร์เบิกใหม่ครับ
คนนี้เราเบิกสามารถเบิกใหม่ได้นะเกียร์พวกนี้
เบิกใหม่ได้ครับ
อืม แล้วรถคันนี้เคยลองเวลาไหมดีวิ่งดีสุดเท่าไหร่
คันนี้เพิ่งจะทำเสร็จครับ ยังไม่ได้เคยลองครับ
ก็พูดง่ายว่าคันนี้คือเน้นอุปกรณ์ option อุปกรณ์แต่งเข้าไป
ครับ
คือทุกอย่างต้องต้องของมียี่ห้อต้องแท้
มียี่ห้อช่องแท้
อืมโอเคครับเดี๋ยวเราจบจากเครื่องยนต์แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะครับ
ครับ
คันนี้โยเริ่มจากเปลี่ยนอะไรบ้างครับเนี่ย
เก็บเบาะบายครับ
เบาะบาย
วอก้า
บายวอก้า
ครับ
คู่นี้ก็
พร้อมรางแสนหนึ่งพอดีครับ
หลักแสนไหม รางแท้ๆเลยนะ
รางแท้ครับ
โอ้ยแสนหนึ่งพอดีแล้วส่วนพวงมาลัยอะครับ
พวงมาลัยพร้อมคอตกสามหมื่นกลางๆครับ
พวงมาลัยยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
นาดี้ครับ
นาดี้อ๋อนี่ก็บอกว่าก้านยกก้านยกใช่ไหม
ก้านยกคอเวิร์กเบลแท้หมดครับ
คอเวิร์กเบลที่พับได้
ใช่ครับ
กำลังนิยมเหมือนกัน
กำลังนิยมครับ
แล้วเกวัตแน่นอน
ดิฟฟี่ครับ
หน้ามืด
ครบทุกจุดครับดิฟฟี่
คน คนซื้อก็หน้ามืดเหมือนกันนะเนี่ย
หน้ามืดครับ
ชุดนึงตกกี่หมื่นบาทอันนี้ฟรีหกตัวเนี่ยเจ็ดตัวเนี่ย
หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว พร้อมทั้งแซดดีครับ
ครับผมประมาณ
แปดหมื่นกลางๆครับ
โอ้โหที่ที่พูดมานี่คือทุกอย่างนี่หลักแสนทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
แล้วส่วน วัดบูนี่ก็เป็นของ
แล้ว ของโอโตมิเตอร์ครับ
คอมพิวเตอร์แล้วตัวบนคอนี่ตัวอะไรครับเนี่ย
ปรับบูทไฟฟ้าครับ Perfect B
เจ็ดดี้
เจดดี้ครับ
โอ้โหนี่ใช้ปุ่มไฟฟ้าคมเลยฮะ
ครับ
นี่นี่ตั้งบุ้ยไฟฟ้าไว้เท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ไฮอยู่สองบาร์ครับ
อืมตั้งห่างเดียวเลย
ไฮอย่างเดียวครับ low อยู่บาร์เดียวครับ
low bar เดียวอ๋อคือขับใช้งานก็
ครับ
low bar เดียว
low bar เดียว
ถ้าเจอใครว่าแวดๆก็สองบาร์
สองบาร์
อืมแต่โห ของแต่ละชิ้นนี่ยอมรับว่าสุดมาก เอาละครับจบจากภายในภายในกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างต่อครับโยเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันต่อนะครับ
ครับ
ตะกี้ที่พูดไปตอนแรกว่าล้อเป็นล้อ ซี ยี่แปดขอบสิบเก้า
สองสิบเก้า
ครับผมแล้ว เบรกครับโหสวยมากเลยเบรก
เบรกเอเลสหก pot ครับ
หก pot
หน้าหลัง
เท่ากันเลย
เข้ากันเลยครับ
โอ้โหคือเน้นเอาตึบอย่างเดียวเลยนะ
ตื้อเพียงเดียวครับ
แล้วส่วนโช้คอะโช้ค
โช้คเป็น Attack Force ครับ
ปรับระดับ
ปรับระดับเก้าระดับ
คือเซ็ตมา drag ถนนได้หมด
แจ็ค แดกอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อคันนี้แดกอย่างเดียวเลย
แดก
แล้วแล้วเพลาท้ายนี่เปลี่ยนไหมฮะ
ใช้ของเดิมอยู่ครับ
เดิมๆ
เดิมๆ
ก็ใส่อะไรนะ
ใส่ limited
limited ไล่เฟืองท้ายไหมคันนี้
ได้เฟืองท้าย สามจุดหนึ่ง ครับ
อืมก็คือ สูตรทั่วไป
ทั่วไปครับ
อืม โอเค ช่วงล่างเราก็จบแล้ว โยสุดท้ายแล้ว ถ้าเป็นแฟนรายการ SpeedRaceTruck ผมเนี่ย อยากจะรถมาทำที่โยเนี่ย ติดต่อโยได้ยังไงครับ
โทรโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ สี่ ห้า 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 เจ็ด ครับ
อู่โยอยู่แถวไหนครับเนี่ย
อยู่ตลาดมหาชัยเลยครับ
ตลาดมหาชัยก็คือถ้าลูกค้าอยากจะทำสเต็ปนี้ได้เลย
ได้เลยครับ
ใช้เวลานานไหม
ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือนคือทุกอย่างของอย่างนี้หมดเบิกของให้เรียบร้อย
ทุกอย่าง ครับ เรียบร้อยครับ
ง่ายๆสรุปรถคันนี้ ทำไปประมาณเท่าไหร่ได้ครับที่หมดไปเนี่ยไม่เกี่ยวกับตัวรถนะ
ไม่เกี่ยวกับตัวรถน่าจะประมาณ รวมเบรกทุกอย่างน่าจะล้านกลางๆครับ
ล้านกลางๆแต่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะผมว่าตอนนี้ถือว่าสุดในรุ่น
ครับ
All New แล้วนะ
ครับ
กับของที่ใส่ไป
ครับ
เอาละครับวันนี้ผมมกตก็ รบกวนเวลาโยเพียงนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราเราค่อยกลับมาพบกันใหม่
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
Release me from a world unkind, a world where the blind is leading the blind. It's so unfair that I can't feel free, that I have to be what you want me to be. Shadows of the past keep stabbing my back, reminding me of when I slipped down the track. Now it's in the time, another morning dawning, a time where the restless keeps on joining. Refugee, I'm an enemy of your belief. Don't hate me because I disagree. Refugee, I'm an enemy of your belief. Don't hate me because I disagree. Refugee, I'm an enemy of your belief. Don't hate me because I disagree.
Refugee, I'm an enemy of your belief. Don't hate me because I disagree.